ฮอดใจกลางบ้านแล้ว โอ้เสียเทือนไม้บ่
บัวผักหอมป้อมนี่เต็มหน้าเลย
เอาผักมาตอนเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากเอาได้นี่ <laughs> คุมไม่เอา สบายดีพี่น้องเฮาหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านยางใหญ่ เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วน หลังจากที่พาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยวตลาดนัด บ้านนาจำปาแล้วเนาะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ ใช้เส้นทาง จะใช้เส้นทางจากบ้าน ยางใหญ่ สิลัดไปทางบ้านส้มพี่น้อง จะพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเที่ยว ทางบ้านส้ม บ้านชนเผ่าผู้ไทย แล้วก็ลัดออกไปสู่ทางดำทางภูยาง ไปทางบ้านหนองพังเสียงแล ออกสู่บ้านนาสะอาด เส้นทางเลขที่สิบสามใต้ บ้านยางใหญ่ถือว่าเป็นบ้านใหญ่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ เขตนี้เป็นเขตที่เพิ่นขยายเฮือนซานออกมาเนาะ เป็นเขตบริเวณโรงเรียนมศ ปงกิวยางใหญ่ หรือว่ามัธยมสมบูรณ์ปงกิวยางใหญ่ บ้านเก่าบ้านเดิมแท้ๆนะแม่นอยู่ในเข้าไปในพุ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นขยายเฮือนซานบ้านซ่องออกมาทางนอกตื้ม เขตนี้ส่วนหลายก็จะเป็นหัวเป็นสวน ของพี่น้องชาวบ้านยางใหญ่เนาะบ่ว่าจะเป็นสวนมันต้น สวนยางพารานี่บ่มีเนาะส่วนหลายจะ เป็นสวนยางมันเอ่อสวนมันต้นพี่น้องหรือว่ามันสำปะหลัง สวนกล้วยเนาะ เขตนี้เขาเจ้าบ่นิยมปลูกยางพารา ระยะนี้เป็นระยะกลมัน หรือว่าเป็นระยะเก็บเกี่ยวมันต้น หรือว่ามันสำปะหลัง ทางฝั่งลาวทางประเทศลาว เดี๋ยวนี้เขาเจ้านิยม ปลูกมันต้นขาย ถนนสายธรรมชาติพี่น้อง สองฝากทางวิวทิวทัศน์ธรรมชาติงามขนาด เป็นถนนดินแดง เฮือนซานบางเฮือนซานบ้านซ่องกำลัง ขยายออกมาเขตนี้หลายขนาด ฝากทางเบื้องขวามือบนกกไม้ใหญ่นี้จะแม่นเส้นทางแยกไปบ้านดงหมากบ้า แล้วก็ลัดออกสู่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้ บรรยากาศคอยแรงเนาะพี่น้องชาวไร่ชาวสวนเพิ่นกำลังเดินทางกลับบ้านกลับเฮือน ใช้รถไถเป็นยานพาหนะ ขนเครื่องขนของเนาะพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาเลาะมาเที่ยวผู้เดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฮอดเขตบ้านบ้านเก่าบ้านใหญ่แล้วเนาะ อีล่าอ้ายขอถามแน่
ฮะ
ไปบ้านยางใหญ่เอาไว้ไปบ้านอันบ้านส้มไปทางเลย
นี่ไปทางนี้แหละ
เลี้ยวซ้ายเนาะ
อ่า
อ๋อเลี้ยวซ้าย ไปบ้านส้ม เลี้ยวขวาเราไปนาคอมเนาะ แม่นบ่
เอออันบ้านเธอไปบอกหัว
ไปทางนี้แล้วนาคอม
อ่ะ
โอ้ขอบใจเด้อ โอ้ขับรถระวังเด้อ สาวน้อยนะเพิ่นขับรถ วนไปวนมาอยู่เนาะ เลี้ยวซ้ายไป บ้านส้มพี่น้องเอ้ยเลี้ยวขวาไปบ้านนาคอม ออกสู่เส้นทางเลขที่สิบสามใต้ บ้านส้มบ้านชนเผ่าผู้ไทย เป็นบ้านใหญ่บ้านดังคือกันได้พี่น้องบ้านเก่าบ้านแก่ อันนี้รถไถคูโบต้า สงสัยเพิ่นไปรับงานมาพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีรถไถรถ อันนี้เนาะ งานบ่อึดพี่น้องเอ้ย ไถบ่ว่าจะเป็นไถนาบ่ไถ สวน หลายอย่างเนาะ สะท้อนแสงตะเวนพี่น้องเอ้ยโอ้ ใกล้สิฮอดบ้านส้มแล้วพี่น้อง ทางหน้าจะมีขัว ขัวไม้พี่น้อง ขัวข้ามน้ำห้วย ว้าว คลาสสิกขนาดเลย ขัวข้ามน้ำห้วยอันนี้เป็นน้ำห้วย น้ำยังไหลอยู่ ยามฝนเขาเจ้าก็สิมาตึกสะดุ้งหาปลาอยู่บ่อนนี้เนาะโอ้น้ำยังไหลขนาด ข้ามไปฟากเบื้องทางหน้านี่ก็เป็นบ้านส้มแล้วพี่น้องเลย ฮอดบ้านส้มแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านโซนเผาผู้ไทยบ้านส้มนี่ก็มีตลาดนัดได้พี่น้องตลาดนัดเพิ่นเปิดทุกๆตอนบ่ายหาแรงวันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งมีเท่านึงเนาะเป็นบ้านใหญ่บ้านดังบ้านเก่าบ้านเดิมชนเผ่าผู้ไทยแท้ๆพี่น้องโอ้ยพอใจกลางบ้านแล้วโอ้เข้ามาใจกลางบ้านเพิ่นปูคอนกรีตพี่น้องเอ้ยปึ๊บเพิ่นปูคอนกรีตแต่นี้ไปหาบริเวณวัดเนาะสะดวกสบายสิไปแว่เล่นน้ำหมู่ก่อนพี่น้องเอ้ยเอาพักไว้ฝากเพิ่นเอาแก่เนาะโอ้สบายดีเฒ่าแก่เฒ่าแก่สบายดี
อย่าว่าอะไร
อ้าวเฮ้ยคือมาเฮือนบาดนี่
พวกขึ้น
โอ้เสียเทือนไหมบ่
พวกขึ้น
โอ้เสียเทือนไหมได้มาเมื่อไหร่นี่
วางเดี๋ยววัน
อันนี้มันเจ้าของตลาดนัดบ้านส้มเนาะนี่
โอ้โห
<laughs> เป็นเฒ่าแก่ใหญ่ได้เพิ่นเป็นเจ้าของตลาดนัดเนาะ
โอเคอันนี้
<laughs> โอ้สิไปเฮ็ดเฮือนใหม่เนาะนี่เนาะนี่ทุบจ้างสร้างบ่โอ
พวกขึ้น จ้างประมาณห้กล้าน
เฮือนแคมวัดแม่นล่ะซื้อผักมาว่าสิเอาผักกันมาตอนเจ้านี่
โอ้ยพักมีติดอยู่
กับนางเข้มนี่
ติดอยู่พัก
เอ้ได้กินกะอันนี้เอามาตอนอันนี้
เอาฮะคือเมื่อเงินมาซาน
บ่เอามาตอนเจ้าเนี่ยผักผักหอมกับผักกาด <laughs>
กินอยู่พักในสวนบัวพักหอมปลอมในเต็มหนังเลย
เอาผักมาตอนเพิ่นเนาะเพิ่นบ่อยากเอาเด้นี่ <laughs> คุมไม่เอา
หลาย
<laughs> นางเข้มนางเข้ม
พักอยู่สวนกันหลายอยู่
กินได้อยู่ที่นางเข้มนี่ได้อยู่เนาะ
บ่สู้กินปานใด
<laughs> โอ้เอาไว้ให้นี่แหละไว้ครับแขกคนน่ะ
กระเพาะ ไม่สู้กินปานใด
แก้มเหล้าแก้มหยัง
เรื่องเหล้าเรื่องยายอม
เอาให้ได้คือว่ายอม
บ่กินแต่โดนแล้ว
สุขภาพบ่ไหวบ่สุขภาพเนาะอืมแก่โตไปละ
ฮะ
คนหลายบ่ตลาดนัด
บางทิศก็หลายบางบางทิศก็
อืม
บ่หลายเออเมื่อวานนี่ก็หลายอยู่
เจ้าของตลาดนัดบ้านส้มพี่น้องเอ้ย
<laughs>
อายุยังน้อยแต่ว่าเป็นเป็นเฒ่าแก่แล้วเนาะ
เฒ่าแก่อายุนะ
บ่แม่นเฒ่าแก่อายุเฒ่าแก่แบบ สิว่าจั่งใด <laughs> บ่ช่างสิว่า ป๊าเป็ดไก่ก็หลายเนาะ ส่ำสิกินนี่ แวะเอาผักมาต้อนหมู่เนาะพี่น้องเอ้ย เจ้าของตลาดนัดบ้านส้มนี่เด้ตลาดนัดบ้านส้ม เป็นตลาดประจำบ้านเนาะ คนก็หลายอยู่อาหารการกินก็หลาย อันนี้แม่นวัดบ้านส้มเด้อพี่น้องนี่ วัดงามขนาดเลยเนาะ วัดใหญ่ขนาด เส้นทางปูคอนกรีตสุดอยู่หน้าวัดเนาะ เส้นทางเส้นนี้เนาะสามารถ ไปฮอดเอ่อชี้ทะลุไปฮอดพุ่นแหละบ้านหนองห้างนากลาง แล้วก็บ้าน โนนตูม ไปบ้านอ่า ดงซอกโพไซ ลัดออกสู่พุ่นแหละดงใต้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ลัดออกสู่เมืองท่าแขกก็ได้หนองบกพุ่นแหละเนาะ อันนี้เป็นเฮือนซานบ้านซองของพี่น้องชาวบ้านส้มเพิ่นขยายออกมาทาง ที่ละเขตทงนาพี่น้อง เขาเจ้าขยายออกมาอยู่นาหลายได้เนาะ บ้านเก่าบ้านเดิมนะมันอยู่พุ่นแหละทางทางในพุ่น บางคนก็นอนไร่นอนนาเลยเนาะนอนเฝ้า สวน บรรยากาศตอนนี้ตะเวนกำลังจะตกดินพี่น้องเอ้ย งามขนาด ทุ่งนายามแลง เป็นสีเหลืองเป็นสีคำเนาะ รถไถนารถตอกตอก <laughs> กำลังกลับบ้านกลับซ่องพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ แบบบ้านๆเนาะวิถีชีวิต ตื่นเช้ามาก็ไปไร่ไปนาไปห้วยไปสวนยามแลงมาก็กลับบ้านกลับซ่อง เป็นวิถีชีวิตที่ เอ่อบ่ต้องแล่นนำเวลา วิถีชีวิตแบบ slow life อยู่แบบนี้ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใด ตะเวนสิตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังรับปลายไม้ เขาเจ้าขยายออกมาโซนเขตนอกนี่หลายขนาดเนาะ เป็นบ้านใหญ่ขนาด ตะกี้เฮือนซานบ้านซองบ่ได้หลายส่ำนี้เนาะ บ่าวสอนก็มา มาตลอดอยู่บ้านส้มฮะ ส่วนหลายจะเป็นเถียงไร่เถียงนาของเพิ่นเนาะแต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ เป็นเฮือนเป็นซานหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา งัวควายเริ่ม เข้าแรงเข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเวนก็กำลังจะลับฟ้าลับปลายไม้เนาะ ถ้าเป็นยาม เฮ็ดนานี่ยามฝนนี่โอ้ข้าวนาเขียวงามแถวนี้พี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนนี้จะมีทางสามแยกเนาะ แยกเบื้องขวามือมันไปบ้านหนองห้าง ไปบ้านนากลางหนองห้างบ้านโนนตูม แยกเบื้องขวามือมันไปบ้านหนองพัง และลัดไปสู่บ้านเชียงแล โคกสร้างหรือว่าไปทางบ้านสั่งก็ได้เนาะ บริเวณนี้ก็เริ่มมีเฮือนซานบ้านซองหลายแล้ว แต่ก่อนจะเป็นเถียงไร่เถียงนาคือดัง บ่าวสอนเว้าหั่นแหละเนาะ วันเวลาผ่านไปหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้รับการพัฒนา ได้รับการปรับปรุงเนาะเขตนี้ส่วนหลายจะเป็นป่าโคกเนาะพี่น้อง พี่น้องชาวบ้านเฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดสวนมันต้น หรือว่าสวนมันสำปะหลังหั้นแหละเป็นส่วนหลาย สวนยางพารานี่บ่มีเนาะ เพราะว่ามัน มันอยากแห้งแล้งนะเขตนี้พี่น้องเอ้ยอืมเริ่มมีเฮือนซานบ้านซองหลายแล้วแถวนี้ แต่ก่อนบ่มีเลย แต่ก่อนน่ะเป็นเถียงไร่เถียงนาซื่อๆเนาะ บ่าวสอนเที่ยวแต่กี้ยังบ่กล้าเที่ยวผู้เดียวยามหัวแลงอะย้าน แต่เดี๋ยวนี้บ่เป็นตาย้านแล้วพี่น้อง เฮือนคนหลายแล้วเนาะ มีทั้งเฮือนทรงลาวเฮือนดิน เฮือนทรงโมเดิร์นก็มีเนาะ อยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติติดทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ไร่ใกล้นาสำบาย เวลาเฮ็ดนาก็ส่ำกับนอนนาเลย เลี้ยงแบ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่ สุดยอดเนาะตะเวนตกดินแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยตะเวนลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดกำลังจะคืบคลานเข้ามา บรรยากาศแถวนี้ดีขนาด จากบ้านส้มไปหาทางใหญ่หรือว่าทางสู่ยางกับบ่ไกลประมาณสาม สามกิโลเมตรกว่านี่แหละบริเวณนี้ก็เริ่มมีมีเฮือนแล้วพี่น้องมีเฮือนซานพี่น้องเขาเจ้ามาปลูกอยู่เนาะแต่ก่อนเป็นป่าเป็นเป็นดงว่าแถวนี้นะ เริ่มมีหลายหลังคาเรือนละเริ่มมาปลุกมาตั้งเสาแล้วพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่ก็มีหลังหนึ่ง เจ้าตั้งเสาไว้แล้ว ต่อหน้าอนาคตนี่ แถวนี้น่าจะ เต็มไปด้วยเฮือนซานบ้านซองพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันติดแคมทางเนี่ย การไปการมาก็สะดวกสบาย ใกล้ทางดำใกล้ทางใหญ่ อนาคตนี่ บ่เกินสิบปีหรอกพี่น้อง เฮือนซานบ้านซองเต็มแน่นอน อันนี้น่าจะเป็นโครงหน้าเขาเจ้าหากระซับซาวไหม น่าจะได้ประมาณ สี่ห้า ปีนี่บ่เนาะแต่ก่อน บ่ได้มีธงหน้าหลายปานนี้เนาะ ตอนนี้มาสอนออกมาฮอดเส้นทางใหญ่เส้นทางอ่าปูยางแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไกลประมาณ สามสี่ กิโลเมตร เส้นทางจากบ้านดงใต้หาบ้านนาสะอาดเนาะ หรือว่าจากโรงงานเกลือกะลี่ หรือว่า จากบริษัทซีโนอา กรีโพตัส โรงงานเกลือกะลี่บ้านดงใต้หาเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ เขตบ้านนาสะอาด ทางเส้นนี้ รถบรรทุกหลายพี่น้องเพราะว่ารถบรรทุกก็จะเอาแก่ เครื่องแก่ของจากโรงงาน การเดินทางต้องระมัดระวังเนาะ รถบรรทุกหลายดีนะพี่น้องเลย โดยเฉพาะตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนสิขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอขอบใจพี่น้องเฮาทุกคน ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี